สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมต่ายครับ เอ็ม ซี เก้าเก้า วันนี้ต่ายนำเจ้า Honda City นะครับ วิ่งมาแค่ ห้าหมื่นสามพัน โล มารีวิวมาจำหน่ายให้พี่ๆเพื่อนๆ ที่หารถเก๋งสวยๆ ไมล์น้อยๆ ปีจดทะเบียน สองพันสิบหก เนี่ย และที่สำคัญขายถูกมากพี่ ขายเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเราชมตัวรถกันก่อนครับผม มา Honda City คันนี้ปีจดทะเบียน สองพันสิบหก นะครับ เพราะฉะนั้นเลขไมล์ใช้งานมาเพียงแค่ ห้าหมื่นสามพัน โล ในราคาจำหน่ายเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาทนะครับ กรณีนี้พี่ใช้โปรโมชั่นพิเศษของเรานะครับ คือออกรถที่ ห้า บาท เดี๋ยวโปรโมชั่นต่ายแจ้งอีกที แต่เดี๋ยวต่ายเปิด กระโปรงรถกระโปรงรถให้ดูนะครับว่าภายในลึกเก็บของได้จุยางอะไหล่แม่แรงอยู่ใต้นี้หมดแล้วนะครับนะ ทุกอย่างพร้อมทุกอย่างสวยหมดนะครับ ฝากระโปรงกระโปรงหลังเก็บของนี่ ได้เต็มเต็มพี่ Honda City คันนี้มากับเจ้าเครื่องยนต์ i VTEC นะครับ เพราะฉะนั้น หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าตอบสนองแน่นอน พี่จะไปเที่ยวไหนจะไปไหนแล้วแต่ไปได้หมดพี่ขึ้นเขาก็แรงดีนะครับ เที่ยวทะเลก็เกาะถนน ใช้คำนี้ละกันแบบนี้แหละครับ Honda City โปรโมชั่นใหม่ๆของเราในเดือนตุลาคมนี้นะครับ ออกรถ ห้า บาท ผ่อนอีกทีปีหน้า จัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถถึงบ้านเนี่ยแหละครับ เอ็ม ซี เก้าเก้า จัดให้พี่แล้วนะครับ เดี๋ยวต่ายขออนุญาตเปิดห้องเครื่อง ห้องเครื่อง ห้องเครื่องเนี่ยแหละครับ อ่า มาเลยนะครับกับ Honda i-VTEC เชื้อเพลิงเบนซินนะครับ ทุกอย่างเป๊ะหมดนะครับ คานหน้าคานในหรือฝากระโปรงน็อตที่ฝากระโปรง เดิมๆนะครับ ห้าหมื่นสามพัน โลคันนี้ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้า สี่สูบ เชื้อเพลิงเบนซิน สวยขนาดนี้ อดใจไม่ไหวติดต่อต่ายได้เลยนะครับ พี่ที่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ที่สำคัญฝากติดตามช่องทางนี้ YouTube ให้ด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงไป ต่อครับ ภายในห้องโดยสาร Honda กิฟอยู่แล้วนะครับ หรูคลาสสิกหรือละนะ แสดงตัวตนของเจ้า Honda ออกมาเต็มๆอยู่แล้วล่ะว่า หรูคลาสสิกมีระดับแอร์ เครื่องเล่นเครื่องเสียงระบบเกียร์ออโตเมติกนะครับ เลขไมล์ ห้าหมื่นสามพัน โลแบบนี้มาจอดรออยู่ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้า เพราะฉะนั้นพี่อยากได้รถไมล์น้อยปี สองพันสิบหก คันนี้ไปไว้ใช้ที่บ้าน ติดต่อ เอ็ม ซี ได้ติดต่อต่ายได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก พี่ได้รถสวยในราคาเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เลทผ่อนอยู่ที่ แปดพัน บาท กรณีนี้พี่ใช้เงินดาวเพียงแค่ ห้า บาท ผ่อนอีกทีปีหน้าจัดไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถถึงบ้าน เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ครับผม สวัสดีครับ